สวัสดีครับแนวข้อสอบเรื่องของแข็งของเหลวแก๊ส ขั้นประยุกต์ช่วงที่สอง มี สิ่งมาท้าทายกับนักเรียนว่านักเรียนพัฒนาตัวเองไหม นะครับ เรามาดูนะครับในข้อแรก ข้อที่สิบเอ็ด พลังงานจลน์ของโมเลกุลของน้ำ ที่อยู่ในสถาภาวสถานะ ที่เสถียรหรือในสภาวะที่เสถียรณลบสิบ องศา เปลี่ยนไปเป็นสองเท่าข้อใด ที่วัฏภาคเริ่มต้นและวัฏภาคสุดท้ายที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ เอาละฮะพลังงานจลน์เปลี่ยนไปสองเท่านะครับของที่ ลบสิบองศา แข็ง ไปเหลวเหลวไปแก๊ส แข็งไปแก๊ส แข็งไปเป็นของแข็ง เราก็ได้ว่า อี หนึ่ง E เอ่อ อี เค เนี่ยคือพลังงานจลน์นะครับ อี เค หนึ่ง อี เค สอง เท่ากับ ที หนึ่ง ส่วน T เอ่อส่วน ที สอง คือพลังงานจลน์แปรผันตามอุณหภูมิ เพราะฉะนั้น อี เค หนึ่ง คือหนึ่ง ก็เท่ากับสองร้อยหกสิบสามส่วน ที สอง ก็ได้ออกมา ห้าร้อยยี่สิบหก เคลวินหรือสองร้อยห้าสิบสาม องศาเซลเซียส อ่ะเรามาดู ถ้าน้ำที่ลบสิบองศาคือน้ำแข็ง น้ำที่สองร้อยห้าสิบสามองศาเซลเซียสเป็นไอน้ำเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสถานะที่เป็นของแข็งกลายเป็นแก๊สนั่นเอง นี่ก็คือเราต้องรู้รู้จักว่า น้ำมีสถานะอย่างไรณอุณหภูมิที่เราหาได้ นั่นเองนะครับเพราะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่น่าสนใจมากๆนะครับ ต่อไปครับข้อที่สิบสอง ภาวะใดที่พฤติกรรมของแก๊สจริงกับแก๊สสมบูรณ์แบบที่แตกต่างกันมากที่สุด ที่แตกต่างกันมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เรามาดู อ้าว ถ้ามันจะแตกต่างกันมากสุดก็คืออุณหภูมิต่ำความดันสูงเพราะเป็น ช่วงที่ อนุภาคของสารอยู่ใกล้ชิดกันมากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมีอิทธิพลมากก็ทำให้เกิดการเบี่ยงเบน นะฮะมากก็ทำให้แตกต่างจากก๊าซสมบูรณ์แบบนั่นเองเพราะก๊าซสมบูรณ์แบบนั้นเป็นภาวะที่เหมือนกับไม่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล เพราะฉะนั้นถ้าภาวะใดที่ทำให้แรงยึดเหนี่ยวของคุณมีอิทธิพลมากภาวะนั้น ก๊าซตัวจริงต่างจากก๊าซสมบูรณ์แบบมากที่สุด งั้นคำตอบก็ต้องเป็นข้อสองนะครับ เอาละครับ เรามาดูในข้อต่อไปกันครับว่า ถ้ากราฟเป็นแบบนี้ ลักษณะของกราฟข้างอ่าข้างบนนี้ จะแทนด้วยข้อมูลข้อใด เราจะเห็นได้ว่าเป็นกราฟการเปลี่ยนแปลงปริมาตรกับความดัน ใช่ไหมฮะนี่คือกราฟตามกฎของบอย จะเห็นได้ว่า ปริมาตรเพิ่มมากขึ้นอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดตรงไหนอันนี้ก็บอกอ้าวไปสู่ infinity ความดันก็จะเข้าสู่ศูนย์ แต่ถ้ามันเปลี่ยนแปลง นะฮะ ปริมาตรลดลงความดันไปสู่ infinity ปริมาตรก็จะเข้าสู่ศูนย์เพราะนั้นลักษณะข้อมูลนี้จึงเป็นไปตามลักษณะข้อที่หนึ่งมากที่สุด คำตอบของเรา ก็เลยต้องเป็นข้อที่อะไรครับ หนึ่งอ่ะ หนึ่งนั่นเองนะครับนี่ก็คือลักษณะของ ตัวนี้นะฮะ ในโจทย์ข้อนี้เป็นการแปลความหมายจากกราฟไม่ได้ยุ่งยากแต่นักเรียนต้องระมัดระวัง เอาครับ <coughs> ภาชนะทั้งสาม เมื่อเปิดวาล์วทั้งสาม นะความดันในภาชนะทั้งสามเป็นเท่าไหร่ ล่ะอันนี้ภาชนะที่ต่อถึงกันนะครับ A มีความดันสองบรรยากาศ ปริมาตรสองลิตร B สุญญากาศแล้วก็สามลิตร ลักษณะอย่างนี้ ภาชนะจะกี่ใบก็ตาม สามใบแต่อีกสองใบที่มาต่อเพิ่ม เป็น ภาชนะที่ไม่มีแก๊สบรรจุอยู่ เพราะนั้นเมื่อมีแก๊สอยู่อยู่การต่อเพิ่มสามใบก็เหมือนเป็นการเพิ่มปริมาตรนั่นเอง นะฮะเป็นเพียงแค่ลูกเล่น ของการ คำนวณนะฮะเอาละครับความดันที่เขาให้เรามาเราก็ยังใช้สูตรกฎของบอยเหมือนเดิม พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี อะไรครับ วี สอง แทนค่า ดูซิว่า แต่อย่าลืมว่า วี สอง กลับเป็นผลรวม เพราะ ความดันไม่มีมันก็เป็นปริมาตรเพิ่มอย่างเดียว เพราะฉะนั้นได้ ศูนย์จุดสี่ บรรยากาศคำตอบเลยเป็นข้อที่สามครับ เห็นไหมฮะ ภาชนะเพิ่มต่อเข้ามาเดิมๆนั้นเราเรียนแค่จากใบหนึ่งไปใส่อีกใบหนึ่งเท่านั้นอันนี้เล่นเล่นทั้งสามใบเลยทำให้มันงงนะ โอเคครับมาดูข้อต่อไป เขาบอกว่า ข้อที่สิบห้าที่ยี่สิบองศาเซลเซียสภาชนะสองใบ เอ บี ที่เชื่อมต่อกันและมีวาล์วปิดเปิดดังรูป นะ เขาบอกว่าก๊าซ A มีไนโตรเจนบรรจุอยู่สองบรรยากาศ B มีออกซิเจนบรรจุอยู่สามไอ้หนึ่งบรรยากาศโทษที เมื่อเปิดวาล์วความดันภายในภาชนะเป็นเท่าไหร่ ถือว่าอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนเป็นไปตามกฎของบอย แต่ตอนนี้แตกต่างจากเดิม เดิมเนี่ย ต่อด้วยภาชนะที่ไม่มีความดัน แต่ตอนนี้มีความดัน เพราะฉะนั้น สูตรจึงเปลี่ยนแปลงไปนิดนึง ก็ พี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก พี สอง วี สอง เท่ากับ พี สาม วี สาม เพราะอิทธิพลจากความดันในภาชนะนั้น สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังอย่างเดียวก็คือว่าต้องดูว่า ก๊าซทั้งสองนี้เกิดปฏิกิริยาเคมีต่อกันไหม ถ้าเกิดเราก็ต้องใช้กฎ เกลุสักเข้ามาช่วยด้วย แล้วจึงจะเอากฎของบอยกฎของชาญเข้าไปจับ นะครับ แต่อันนี้ไนโตรเจนออกซิเจนไม่เกิด เพราะถ้าเกิดเราคงไม่มีโอกาสหายใจอยู่ทุกวันนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นแทนค่าเราก็จะได้ พี สาม เท่ากับ หนึ่งจุดแปด บรรยากาศ คำตอบเป็นข้อสาม นะครับ อันนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราพึงระวัง โอเคครับ ข้อสิบหก เป็นกราฟความดันผลคูณระหว่างความดันกับปริมาตรกับการเปลี่ยนแปลงความดัน เส้นกราฟ x y z ในลักษณะอย่างนี้บอกได้เลยว่า ในกราฟนี้เกิดเส้นกราฟแต่ละเส้นเกิดจากอุณหภูมิต่างกัน นะครับ เขาบอกมวลคงที่ เพราะฉะนั้นเราก็ เปรียบเทียบได้ อันนี้เปรียบเทียบได้เลยว่า เพราะภายในเส้นนี้มีค่าคงที่เมื่อ เปลี่ยนความดัน แต่ค่าแต่ละเส้นนี้มาเพราะ P คูณ V ก็คือเท่ากับค่าคงที่ นั่นหมายความว่าแต่ละเส้นนี้ต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ คำตอบจึงเป็นข้อสามอย่างเดียว นะครับ อันนี้ ต่อไปครับข้อที่สิบเจ็ดครับ การเปลี่ยนแปลงของกราฟระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิเมื่อความดันและมวลคงที่ นะฮะ เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าอุณหภูมิคงที่ปั๊บ วี เอ จากเส้นกราฟ A วี บี จากเส้นกราฟ C นะ เมื่อ T และ N คงที่ วี เอ มากกว่า วี บี นะฮะแล้วก็มากกว่า วี ซี แสดงว่า พี เอ น้อยกว่า พี บี น้อยกว่า พี ซี เส้นกราฟ เอ บี ซี นี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงความดันนั่นเอง ความดันของ A น้อยกว่าความดันของ B น้อยกว่าความดันของ C คำตอบเลยเป็นข้อที่หนึ่งครับ เห็นไหมฮะ เริ่มประยุกต์ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกราฟเดิมกราฟเฉยๆการแปลความหมาย นะครับ ต่อไปครับ ก๊าซ X มีความดัน พี เอ็กซ์ ที่อุณหภูมิ ที เอ็กซ์ ส่วนก๊าซ Y มีความดัน พี วาย ที่อุณหภูมิ ที วาย พลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุล ของก๊าซทั้งสองเท่ากัน วี เอ็กซ์ ส่วน V วี เอ็กซ์ และ วี วาย เป็นปริมาตรของก๊าซคู่นี้ อัตราส่วน ที เอ็กซ์ ส่วน ที วาย เป็นเท่าใด เรียนนะครับดูพลังงานจลน์เฉลี่ยทั้งสองเท่ากัน อย่าลืมตามทฤษฎีจลน์ พลังงานจลน์เฉลี่ยเท่าก็ต่อเมื่ออุณหภูมิเท่า นั่นเอง มันแสดงว่า เขาบอกว่าอัตราส่วนนี้เป็นเท่าไหร่ เมื่อ ที เอ็กซ์ กับ ที วาย เท่ากัน นั่นหมายความว่า ที เอ็กซ์ ส่วน ที วาย ก็ต้องเท่ากับหนึ่งนั่นเองคำตอบเป็นข้อสองครับ เห็นไหมฮะ คิดหน่อยแล้ว นะครับเปรียบเทียบต้องดูให้ดีนะครับ ต่อไปข้อที่สิบเก้า จะต้องใช้สัดส่วนในข้อใดไปคูณปริมาตรของก๊าซที่สามสิบองศา เพื่อให้เพื่อให้เป็นปริมาตรที่หกสิบองศา โดยให้ความดันคงที่ เอาละครับ วี หนึ่ง เป็น วี สามสิบ วี สอง เป็น วี หกสิบ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง เอ่อ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง อันก็คือสามร้อยสามสิบสามส่วน สามร้อยสามนี่คือในลักษณะที่เราจะต้องดูเพราะตัวนี้มีโอกาสที่จะสลับถ้าเราไม่เขียนให้ดีนะครับ เขียน นะคำตอบต้องเป็นข้อที่สี่ ดีไม่ดีบังเอิญกลายเป็นอะไรสามร้อยสามส่วนสามร้อยนี้ด้วยตัวเลขยิ่งคล้ายๆกัน อุณหภูมิถ้าเป็นองศาเซลเซียสจำไว้อยู่อย่างหนึ่ง ไม่สามารถมาใช้ในกฎ ของบอยกฎของชาวกฎของแก๊สต่างๆอุณหภูมิเรื่องแก๊สต้องเป็นเคลวินอย่างเดียว นะครับ เอาละครับมาดูข้อสุดท้ายในช่วงที่สอง นะฮะเด็กชายวรสเด็กชายพรสนะครับ ทำการทดลองเกี่ยวกับก๊าซ นำก๊าซออกซิเจนสิบและยี่สิบกรัมตามลำดับมาทำการ ทดลอง ตามกฎของชา ผลปรากฏดังตาราง นะครับ จะเห็นได้ว่ามวลเปลี่ยนเพราะฉะนั้น V ส่วน T ก็ต้องเปลี่ยน พอค่า เอ บี เป็นเท่าไหร่ ก็จะต้องหา ค่า K ซะก่อนนะครับต้องหาค่า K ก่อน อ่าแทนค่า นะอันนี้เท่ากับ สิบ เค สอง เพราะนั้น เค สอง ก็เท่ากับ หนึ่งจุดสองสาม คูณ สิบกำลังลบสอง หนึ่งจุดสองสาม คูณ สิบกำลังสองแหมมีข้อเดียวซะด้วย นะฮะอ่ะเรามาดูหาเพราะ V ส่วน T เท่ากับค่า K V เท่ากับหกร้อยส่วนอะไรครับนี่ ก็เท่ากับ เจ็ดจุดสาม ลิตรคำตอบยังไงก็ตอบข้อหนึ่งนั่นเองนะครับแต่นี่คือกระบวนในการหา ข้อนี้มวลต่างต้องหาค่า K ใหม่สำหรับการทดลองของพลด นะที่ใช้ ยี่สิบ อันนั้นใช้ สิบ ก็ เค หนึ่ง ส่วน เค สอง เท่ากับ เอ็น หนึ่ง ส่วน เอ็น สอง นะครับในตัวนี้เพราะ เอ็น หนึ่ง เป็นกรัม เอ็น สอง เป็นกรัมเป็นก๊าซชนิดเดียวกันแต่ถ้าเป็นก๊าซคนละชนิดต้องหาเป็นโมลอย่างเดียว แต่นี้เป็นก๊าซเดียวกันก็ใช้น้ำหนักไปได้เลย นะครับแล้วก็ V ส่วน T เท่ากับค่า K แทนค่าลงไป นะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ เราจะเห็นได้ว่าข้อสอบ เปลี่ยนจากพื้นฐาน มาเป็นลักษณะของประยุกต์ต้องคิดมากขึ้นต้องไม่ใช่ใส่แทนค่าอย่างเดียวต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการจบในช่วงที่สอง